NASA ประกาศความสำเร็จในการทดสอบเติมเชื้อเพลิงระบบ Wet Dress Rehearsal ของจรวด Artemis II ก่อนภารกิจจริง องค์กรบริหารอวกาศและยานาวาแห่งชาติสหรัฐอเมริกา NASA ประสบความสำเร็จในการทดสอบการเติมเชื้อเพลิงครั้งสำคัญของจรวด Artemis II ซึ่งเป็นภารกิจแรกที่มีลูกเรือเดินทางรอบดวงจันทร์ในยุค Artemis หลังจากที่วิศวกรได้แก้ปัญหาและเติมเชื้อเพลิงลงในระบบได้อย่างราบรื่นและปลอดภัย พร้อมสำหรับการเตรียมปล่อยจริงในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า การทดสอบ Wet Dress Rehearsal คืออะไร การทดสอบที่เรียกว่า Wet Dress Rehearsal เป็นการจำลองขั้นตอนการเตรียมปล่อยจริงของจรวด Space Launch System หรือ SLS ที่จะใช้งานในภารกิจ Artemis 2 โดยทีมงานจะทำการเติมเชื้อเพลิงทั้งไฮโดรเจนเหลว และออกซิเจนเหลว ลงในถังของจรวด พร้อมทั้งดำเนินการตามขั้นตอนนับถอยหลังเหมือนวันปล่อยจริง เพื่อทดสอบอุปกรณ์ ระบบตรวจสอบ และการทำงานร่วมระหว่างระบบพื้นดินและซอฟต์แวร์การนับถอยหลัง โดยไม่ถึงกับจุดระเบิดเครื่องยนต์ การซ้อมเช่นนี้เป็นหนึ่งในขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก่อนการปล่อยจริง เพราะช่วยให้ทีมตรวจสอบความพร้อมของทั้งระบบ และแก้ไขข้อผิดพลาดล่วงหน้า เพื่อให้แน่ใจว่าสามารถปล่อยจรวดได้อย่างปลอดภัย ในรายละเอียดการเติมเชื้อเพลิงและความสำเร็จครั้งนี้ ในวันทดสอบที่ 19 กุมภาพันธ์ 2569 ที่ศูนย์อวกาศเคนเนดี ในรัฐฟลอริดา วิศวกรของ NASA ได้บรรจุเชื้อเพลิงเย็นจัดลงในจรวด SLS มากกว่า 700,000 แกลลอน หรือประมาณ 2.6 ล้านลิตร ซึ่งประกอบด้วยไฮโดรเจนเหลวและออกซิเจนเหลว โดยระบบทั้งหมดทำงานได้เป็นไปตามเป้าหมาย และอยู่ภายในขอบเขตความปลอดภัยที่กำหนด ก่อนหน้าการทดสอบนี้ ทีมงานได้เผชิญปัญหาการรั่วไหลของไฮโดรเจนเหลวในจุดเชื่อมต่อของระบบ ในช่วงการทดสอบก่อนหน้าทำให้ต้องหยุดกระบวนการเติมและแก้ไขอุปกรณ์หลายจุด เช่น ซีลและไส้กรอง เพื่อให้ระบบกลับมาทำงานได้อย่างถูกต้องก่อนการทดสอบครั้งนี้ หลังจากการซ้อมครั้งใหม่ NASA ระบุว่าไม่มีการรั่วไหลเชื้อเพลิงร้ายแรงเกิดขึ้นในระหว่างการเติม และทีมได้ดำเนินการซ้อมนับถอยหลังจำลองที่เรียกว่า Terminal Count ไปจนถึง T29 วินาที ก่อนที่จะยุติการนับถอยหลังตามแผน ความหมายของความสำเร็จในครั้งนี้ ผลการทดสอบที่ประสบความสำเร็จนี้เป็นก้าวสำคัญของโครงการ Artemis 2 เพราะแสดงให้เห็นว่าสามารถควบคุมระบบเชื้อเพลิง ซึ่งเป็นหนึ่งในส่วนที่ท้าทายที่สุดสำเร็จได้ และระบบพื้นดินสามารถรองรับการเติมเชื้อเพลิงในปริมาณมากสำหรับการเดินทางไปอวกาศได้อย่างปลอดภัย ก่อนหน้านี้การรั่วไหลของไฮโดรเจนเหลวระหว่างการเติมเชื้อเพลิง ได้ทดสอบการออกแบบและขั้นตอนของระบบสนับสนุนพื้นดิน และการแก้ไขในภายหลังก็แสดงให้เห็นถึงความพยายามของทีมงาน ที่จะให้แน่ใจว่าการปล่อยจริงจะปลอดภัยที่สุดสำหรับลูกเรือ ผลกระทบต่อตารางการปล่อย การผ่านการซ้อมเติมเชื้อเพลิงอย่างราบรื่นทำให้ NASA มีความมั่นใจมากขึ้นในการเดินหน้าต่อไปสู่การตั้งเป้าหมายปล่อยลูกเรือรอบดวงจันทร์ครั้งแรกของยุค Artemis ซึ่งมีแนวโน้มจะเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนมีนาคม 2569 โดยทีมจะดำเนินการตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดอย่างละเอียดจากการทดสอบ ก่อนที่จะประกาศกำหนดการปล่อยอย่างเป็นทางการ การผ่านการซ้อมเติมเชื้อเพลิงอย่างราบรื่น ช่วยให้ทีมงานและนักบินอวกาศสามารถเตรียมตัวสำหรับภารกิจจริงได้อย่างมั่นใจยิ่งขึ้น และเป็นหนึ่งในสัญญาณที่ชี้ว่าการเดินทางรอบดวงจันทร์ด้วยลูกเรืออาจเกิดขึ้นตามแผนที่วางไว้ ขั้นตอนที่ตามมา หลังจากการทดสอบ Wet Dress Rehearsal สำเร็จ NASA จะดำเนินการพื้นฐานเพื่อเตรียมการปล่อยจรวดจริง ซึ่งรวมถึงการตรวจสอบและวิเคราะห์ข้อมูลจากการเติมเชื้อเพลิง การทดสอบระบบต่างๆ ของยาน Orion และเตรียมความพร้อมให้กับลูกเรือสำหรับการเดินทาง หากทุกอย่างเป็นไปตามแผน ภารกิจ Artemis 2 จะทำให้ลูกเรือเดินทางรอบดวงจันทร์เป็นเวลาประมาณ 10 วัน และกลับสู่โลก ส่งสัญญาณยุคใหม่ในการสำรวจอวกาศของมนุษยชาติ สรุป การทดสอบเติมเชื้อเพลิงแบบ Wet Dress Rehearsal สำหรับจรวด Artemis 2 ประสบความสำเร็จโดยรวม โดย NASA สามารถเติมเชื้อเพลิงเต็มถัง และซ้อมการนับถอยหลังได้ตามเป้าหมาย ไม่น้อยกว่า T29 โดยไม่มีปัญหาการรั่วไหลร้ายแรงเกิดขึ้น ซึ่งเป็นข่าวดีที่ส่งผลบวกต่อการเตรียมปล่อยลูกเรือรอบดวงจันทร์ในภารกิจนี้